สวัสดีลพบุรีขอเสียงดังๆให้ชื่นใจต้อนรับครูเต้ยหน่อยแล้ว โอเค อันนี้คือดังแบบปรบมือ <laughs> ดังเขาเรียกว่าเป็นการดังแบบทางการ ขอดังแบบไม่ทางการได้ไหมครับ ดังแบบโวยวายดังแบบกรีดร้อง ดังแบบไม่ไหวแล้ว ดังแบบโมโห ดังแบบอารมณ์ดี ดังแบบดีใจที่สุด ดังแบบ เหมือนพยาธิไซก้น หรือดังเหมือนแบบรู้สึกหิวข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ3 2 1ขอเสียงดังต้อนรับคุณเต้ยหน่อยแล้ว ขอเสียงดังๆขอบคุณ RENITA CLINIC หน่อยแล้ว เยี่ยมมาก ทำได้ดีนะครับ แสดงว่ากินข้าวมาแล้วนะครับ กาแฟถึงนะครับ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้หนุ่ยต้องขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่งาน Grand Opening นะครับ อย่างเป็นทางการครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งงานของเราจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย แล้ววันนี้เป็นคิวของพรีเซนเตอร์เป็นคิวของพรีเซนเตอร์เขามาแล้วนะครับผมเป็นหนึ่งหนุ่มพรีเซนเตอร์หนึ่งหนุ่มนะที่เรียกได้ว่าสาวๆนี่คือพูดเลยว่าตั้งแต่มาอยู่กับเรนิต้าพูดเลยว่าเรนิต้าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่ทุกท่านมั่นใจได้ในเรื่องของความสวยนะครับ แล้วครั้งนี้เขาเดินทางมาการก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 นะฮะกับ RENITA CLINIC แล้วก็มี 10 สาขาแล้วด้วย ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ใครยังไม่ได้เป็นลูกค้า <laughs> สามารถเดินเข้าไปเป็นลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีโปรโมชั่นนะครับ ก่อนที่เป็นคุณเต้ยพูดเลยว่าเขามีโปรโมชั่นต้อนรับพรีเซนเตอร์ การก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 พรีเซนเตอร์มาวันที่ 6 จัดเลย 6 โปรโมชั่น แถมฟรีเลยอีก 6 ทรีทเมนต์นะครับ เริ่มต้นสำหรับโปรโมชั่นแรก ใครที่มีริ้วรอยครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แนวนอน แนวตั้งนะครับ ปรับรูปหน้านะครับกรามเยอะนะครับ เขามีโปรโมชั่นโบท็อกนะครับ 100 U 3,900 บาทนะครับ สามารถดีไซน์ให้หมอดีไซน์ได้เลยนะครับว่าคุณจะเอาไปใส่ตรงไหน เติมตรงไหน เพิ่มเติมความมั่นใจตรงไหนนี่เองครับ แล้วก็ตามด้วยกับโปรของฟิลเลอร์นะครับปากกระจับนะครับผมโปรฟิลเลอร์ปากกระจับนะครับสำหรับโปรนี้ 3,900 บาทเช่นเดียวกันนะครับ และตามไปด้วยนะฮะกับโปรโมชั่นต่อมานะฮะก็คือเป็นโปรร้อยไหมวีล็อก 6 เส้น 3,900 บาทนะครับ VR แล้วก็ร้อยไหมคอลลาเจน 50 เส้น 3,900 บาทนะครับ ดริปวิตามินผิวเพื่อผิวให้ดูออร่ามากขึ้นนะครับ ให้ไปเลย 6 เดือน 3,900 บาทลองกดเครื่องคิดเลขหารให้หน่อยดิ3,900 3 6 เดือน ตกเดือนเท่าไหร่อ่ะ ตกเดือนเท่าไหร่อ่ะ คุ้มมากนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับผมกับอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับผมอะไรนะผมพูดผมครบหมดยังอ่ะผมพูดครบหมดยังนะครับมีวิตามินนะครับมีฟิลเลอร์นะครับทั้งหมด 6 โปรโมชั่นนี้ก็แล้วกันนะครับ พูดเลยว่าใครที่ซื้อ 6 โปรโมชั่นนี้ แถมฟรีทรีทเมนต์อีก 6 ทรีทเมนต์เลือกได้เลยนะครับ คุ้มครบมากนะครับเป็นไงก็ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะที่นี่ที่เดียวนะครับ หมดพรุ่งนี้คือไม่มีแล้วนะครับ กลายเป็นโปรโมชั่นปกติไปแล้วนะฮะสำหรับโปรโมชั่นนี้มีแค่งานนี้งานเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับใครอยากจะเพิ่มเติมความมั่นใจที่นี่ทั้งสะอาดทั้งปลอดภัยได้รับการการันตีเป็นมาตรฐานนะฮะถ้าไม่ได้มาตรฐานครูเต้ยไม่เป็นพรีเซนเตอร์เลยไม่เป็นพรีเซนเตอร์หรอกถูกไหม ใช่ไหมครับนะครับแน่นอนนะฮะสำหรับความแน่นอนแบบนี้ใครอยากดูดีต้องนะครับให้ RENITA CLINIC นั้นช่วยให้คุณนั้นนะครับดูดีมากขึ้นกว่าเดิมนี่เองครับเอาล่ะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้สาวๆพร้อมหรือยัง พร้อมมานานแล้วพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาร์กหน้ารอเตรียมตัวรอตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนรอ แต่งหน้า 5 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะมาเจอครูเต้ย ยังไม่นอนด้วยนะครับไหนใครมาจากกรุงเทพ ใครมาจากต่างจังหวัด ตรงนี้ใครอยู่จังหวัดนี้ เหมือนอยู่โรงเรียนยังไงก็ไม่รู้ขอใช้เป็นเสียงได้ไหมการตอบรับเป็นเสียงนะฮะใครอยู่จังหวัดลพบุรีครับ แบบนี้พวกเราจะต้องร้องเพลงช่วยเขานะครับผมนะฮะร้องเพลงไหนได้ร้องตะโกนออกมาดังๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่ามั่นใจแน่นอนนะฮะทุกคนอยากเจอกับครูเต้ยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าทุกคนใครอยากมาชมครูเต้ยนะครับ มาได้เลยมาจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับผมสำหรับบริเวณของเรานะฮะสำหรับอีเวนต์ตรงนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขออนุญาตเช็คนิดนึงฮะขอเสียงดังๆต้อนรับครูเต้ยหน่อยเร็ว อุ้ยเสียงดีเสียงดีงั้นไม่รอช้า